ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับน้องโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ เอ เค สีฟ้านั่นเองนะครับน้องหรือว่า เอ เค ที่อัพเลเวลได้ด้วยนะครับน้องๆเออวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะใส่ได้ทุกคนนะครับน้องๆก็ถือว่ามีสิทธิ์ใส่ได้ทุกคนแล้วกันนะครับเนาะใช้คำนี้ดีกว่านะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมาแจกโค้ดหนึ่งนะครับเนาะแต่โค้ดหนึ่งนะครับน้องๆก็คือมีสองกล่องนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้นะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือวันนี้แจกจริงแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนอยากได้ก็วันนี้พี่เอามาแจกแล้วนะครับเนาะเมื่อวานมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับน้องๆส่วนการแจกโค้ดนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆจะทำเป็นตัวจางๆเหมือนเดิมนะครับเนาะทำเป็นตัวใสๆเหมือนเดิมนะครับน้องๆก็อยู่ตามคลิปเลยนะครับเนาะก็หากันเอาเองนะครับจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้โค้ด skin ปืน rare ๆแบบนี้นะครับเนาะก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดแบบนี้นะครับเนาะก็ขายไม่แพงด้วยนะครับน้องๆก็ประมาณห้าสิบบาทต่อโค้ดนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆละกันอยากให้พี่แจกโค้ดแบบนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้โค้ดนะครับก็ดูดีๆนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆมีอยู่ในคลิปแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ไม่ต้องกอไปนะครับน้องๆเพราะว่าคนที่กอไปนะครับเนาะก็อาจจะพลาดไปเลยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ทำเป็นตัวใสๆมากนะครับเนาะเราก็ตามคลิปนะครับน้องๆพี่ก็จะพูดด้วยนะครับเนาะว่าทำยังไงนะครับถึงจะได้รับโค้ดจากพี่อีกนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าก็ไปดูโค้ดหรือว่าหาโค้ดเลยนะครับน้องๆก็คือจะพลาดมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองหน่อยละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปเอาโค้ดหรือว่าของนะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสายฟรีสักนิดนึงก่อนละกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมสายฟรีตัวแรกนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรเพชรฟรีๆนะครับเนาะบัตรปืนฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็รวมถึงบัตร อี โว ด้วยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็มีแจกฟรีๆนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาในเกมนะครับเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาในเกมแล้วก็ล็อกอินนะครับเนาะก็สามารถมารับบัตรได้ตรงนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็อยู่กับเรานะครับเจ็ดวันกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าหนึ่งสัปดาห์เต็มๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาในเกมนะครับหนึ่งหรือสองนาทีก็ได้นะครับน้องๆเพื่อมารับบัตรก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเล่นง่ายๆนะครับเนาะเข้ามาในเกมแล้วก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะสายฟรีไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับเนาะก็เกี่ยวกับกิจกรรมที่พี่จะมาแจกโค้ดวันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ เอ เค สีฟ้าตัวนี้นะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่ก็จะมา แจกโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ด เอ เค สีฟ้าตัวนี้นะครับน้องๆที่สามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นโค้ด ดี แท็ก นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่มีมาแจกแน่นอนนะครับเนาะแต่ดูดีๆนะครับน้องๆพี่จะขึ้นตามคลิปเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าตาดีก็รับไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่จะแจกให้สองกล่องแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนเข้ามานะครับก็หวังอยากได้โค้ดนะครับน้องๆก็คือวันนี้พี่ก็เอาโค้ดมาแจกด้วยนะครับเนาะก็หลายคนก็ขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกโค้ดนะครับน้องๆก็คือพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับการแจกโค้ดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีโค้ดมาขายแบบนี้นะครับน้องๆก็คือพี่ซื้อมาแจกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือไม่ใช่ว่ามีแต่ เอ เค Dragon นะครับเนาะก็คือยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ให้เราแลกได้ด้วยนะครับน้องๆก็คือมีทางด้านของตัวละครลิงนะครับเนาะมีบัตรเพชรบัตรปืนนะครับน้องๆเราก็ยังมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็สำหรับเรื่องการใส่โค้ดนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนนะครับก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะก็คือสามารถอ่านตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็คือโค้ด เอ เค นะครับเนาะหรือว่า skin ปืนที่แบบว่าสามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าทางด้านของ Garena หรือว่าทางด้านของ ดี แท็ก นะครับน้องๆก็แบบว่าเขาจะได้ขายโค้ดนะครับเนาะก็คือโค้ดหนึ่งสิบห้าบาทนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ชัวร์ๆนะครับน้องๆก็คือมันจะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งมาขายนะครับเนาะก็ประมาณห้าสิบบาทต่อกล่องนั่นเองนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่เอามาแจกแล้วนะครับน้องๆก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ดี แท็ก นะครับน้องๆยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin ปืน เอ ยู จี นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองควงสีม่วงด้วยนะครับน้องๆแล้วก็การใส่โค้ดนะครับน้องๆก็คือเลื่อนหาคำว่าประกาศนะครับน้องๆเราก็เลือกคำว่าแลกโค้ดได้เลยนะครับเนาะก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังใส่โค้ดไม่เป็นนะครับเนาะโค้ดตัวไหนที่พี่แจกไปนะครับน้องๆก็คือสามารถมาใส่อยู่ในนี้ได้หมดเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังใส่โค้ดไม่เป็นนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะโค้ดแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยแน่นอนนะครับน้องๆกิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะก็นานๆทีจะเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่ขออธิบายนิดนึงนะครับเนาะสำหรับโค้ด skin ปืน เอ เค นะครับน้องๆก็คือโค้ดตัวนี้นะครับก็คือแบบว่าใครจะได้ เอ เค นะครับน้องๆหรือว่าสุ่มได้ เอ เค เลยนะครับเนาะก็คือจะได้เลเวลเจ็ดเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ารอคอยการแข่งขันนะครับเนาะจะมีกลับมาอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือจะเริ่มต้นวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะการแข่งขันกลับมาครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าเราสามารถสมัครทีมนะครับเนาะได้ถึงหกคนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสมัครทีมนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะเมื่อก่อนเป็นสี่คนนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะสมัครได้หกคนต่อทีมนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีตัวสำรองด้วยนะครับสองคนนั่นเองนะครับน้องๆเราก็เลือกไปแข่งด้วยนะครับเนาะสี่คนนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนยังไม่รู้ตรงนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีแคนก็ซ้อมตี้ไว้ได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ยี่สิบนั่นเองนะครับเนาะสามารถสมัครได้หกคนนะครับน้องๆเราก็ รางวัลพิเศษนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นท่าทางเหมือนเดิมนะครับเนาะจับถ้วยแชมป์เหมือนเดิมนะครับน้องๆแต่การกลับมาครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าเราสามารถเลือกโปรไฟล์ได้เลยนะครับเนาะเลือกประเทศได้เลยนะครับว่าเราจะอยู่ประเทศอะไรเลือกโปรไฟล์ได้เลยนะครับน้องๆว่าโปรไฟล์ของเรานะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็เลือกพื้นหลังได้ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือเราเลือกได้ตามใจเลยนะครับสำหรับกลับมาครั้งนี้นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่ามีลูกเล่นหลายขึ้นนะครับเนาะหรือว่าหลากหลายมากมายขึ้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถเล่นได้วันที่ ยี่สิบนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นการแข่งขันนะครับน้องๆก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะก็คือ สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าคนไหนได้ที่หนึ่งหรือว่าถ้าคนไหนได้แชมป์นะครับก็รับไปเลยท่าทางนั่นเองนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับการแข่งขันหรือว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับเนาะก็เป็นซีซั่นที่ห้าแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็แรงมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแบบนี้หรือว่าท่าทางแบบนี้นะครับเนาะก็คือเป็นท่าทางจับถ้วยแชมป์นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็การกลับมาครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีตาตารางด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าได้กี่แต้มบ้างแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าค่าได้เท่าไหร่บ้างนะครับเนาะก็คือจะมีตารางด้วยนะครับน้องๆแล้วก็เวลาการแข่งขันนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนาะแล้วก็การแข่งขันนะครับน้องๆก็จะบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดแข่งขันเป็นยังไงแล้วก็ทำอะไรนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับน้องๆจะละเอียดมากขึ้นนะครับเนาะก็ถือว่าสนุกนะครับน้องๆก็คือการกลับมาครั้งนี้นะครับเนาะในโหมดแบบว่าการแข่งขันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสนุกแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่ามีตี้นะครับเนาะหรือว่าไม่มีตี้นะครับน้องๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยววันที่ยี่สิบนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่กลับมานะครับเนาะมารับคนเข้าตี้ละกันหรือว่ามารับคนเข้าทีมละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากอยู่ทีมกับพี่นะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับน้องๆเพราะว่าก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเนาะวันที่แข่งขันนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเวลาแข่งขันนะครับน้องๆก็ยังเหลือเพียงสองหรือสามวันเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะรับละกันนะครับน้องๆเออก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยววันที่แบบว่ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารับคนเข้าทีมละกันนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนอยากเข้าทีมกับพี่นะครับเนาะก็ได้นะครับน้องๆไม่เป็นไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่สร้างทีมขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปแข่งกันนะครับน้องๆเออเดี๋ยวพี่สนับสนุนเต็มที่เลยละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องทีมของเรานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนที่พี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ารอคอยมาถึงจุดนี้นะครับน้องๆก็รับโค้ดจากพี่ไปเลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่จะมาแจกโค้ด skin ปืน เอ เค ที่อัพเลเวลได้นั่นเองนะครับเนาะก็คือเป็น เอ เค Dragon นั่นเองนะครับน้องๆที่แบบว่าเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับมีปีกด้วยนะครับเนาะมีท่าทางด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆพี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก่อนละกันนะครับเนาะคลิปนี้พี่ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้เลยละกันนะครับน้องๆก็ดูให้ดีดูให้เร็วนะครับเนาะเอาไปใส่ให้ได้ละกันนะครับน้องๆ นี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับตอนนี้พี่ขึ้นให้แล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ตาดีตาเร็วนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดทางด้านของ เอ เค Dragon นะครับหรือว่า Blue Dragon นั่นเองนะครับเนาะที่สามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับน้องๆก็เร็วๆเลยนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะพี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูดีๆแล้วกันนะครับเนาะอย่าใส่พลาดสักตัวนะครับน้องๆเออก็มีคนใส่อยู่นะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆก็คือพี่มารายงานกิจกรรมด้วยมาแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับน้องๆเราก็วันนี้นะครับก็คือแบบว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากสนับสนุนพี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย